ถ้าเรานับย้อนกลับไปมาเนี่ยก็ ยี่สิบ ปีแล้วนะ ที่เราเจอวังวน อยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ดังนั้นผมว่า ประเด็นเรื่องการเมืองเนี่ยมันจะออกหน้าไหน ก็ตามเนี่ยนักลงทุนแค่ต้องการความชัดเจน จริงๆการเมืองกับ กับการลงทุนในประเทศไทยอ่ะนักลงทุนไทยหรือแม้กระทั่งนักลงทุนต่างประเทศที่ผมคุยอ่ะเขา เขาเข้าใจดีกว่านะเขาเข้าใจแต่เขาไม่ได้คำว่าเข้าใจกับคำว่าชอบไม่เหมือนกันนะนะครับว่าโอเค ธรรมชาติของการเมืองไทยมันมันเป็นแบบนี้แล้วมันเป็นมานานคือมันพิสูจน์มาแล้ว ผลกระทบต่อเศรษฐกิจ นะครับในแง่ของการยุบสภาหรือว่าการที่จะมีรัฐบาลใหม่อีกสี่เดือนแล้วยุบสภา ไม่ได้มีผลมากนักละ แต่มันมีความชัดเจนละนะครับดังนั้นนักลงทุนก็เลยก็เลยให้น้ำหนักในเชิงบวกไง นะครับไม่ได้ให้น้ำหนักว่าใครบวกกว่ากันแล้วนะให้น้ำหนักว่าอ่ะ สี่ถึงหกเดือนจากเนี้ย มันจะมีทางออก แค่จะเลือกตั้งเร็วหรือช้าแค่นั้นเอง นั้นเอาแค่ประเด็นการเมืองก่อนนะกีตาร์ว่ามันคงขึ้นได้อีกจนถึงประมาณสักหนึ่งสองหกศูนย์ถึงหนึ่งสองแปดศูนย์นะครับไม่น่าไปถึง
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย timing ก็คือการ take profit ครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงนโยบายการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมืองเป็นเพียง sentiment ระยะสั้นที่มีความชัดเจนมากขึ้น แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องมาวัดกันที่ว่าเศรษฐกิจโดยภาพรวมในระยะกลางก็คือหกเดือนสิบสองเดือนจากนี้เนี่ยเป็นยังไงซึ่งตัวนั้นจะเป็นตัวตัดสินอนาคตของตลาดหุ้นไทยมากกว่า
ใครที่อยากเริ่มต้นเรียนรู้การเทรด Futures และ Options แบบเข้าใจง่ายและใช้ได้จริง ตลาดหลักทรัพย์กำลังจัดแคมเปญ ยี่สิบเอ็ด Day Challenge TFEX สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ภารกิจท้าทายให้คุณปูพื้นฐานการเทรด จนพร้อมเริ่มได้จริงภายใน ยี่สิบเอ็ด วัน คุณจะได้รับ Playbook คู่มือปูพื้นฐาน เรียนผ่านวิดีโอจากกูรูตัวจริง และมีภารกิจให้ทำ พร้อมลุ้นรับรางวัลรวมกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาท สแกน คิว อาร์ เพื่อลงทะเบียนเลยวันนี้ถึง สามสิบ กันยายนเท่านั้น
เชิญพี่วีมาได้ตรงวันตรงเวลาพอดีนะคะ มีเรื่องของการเมืองที่ดูเหมือนว่ามาถึงจุดที่เป็นจุดหักเหนะคะ
อืม
อย่างที่กีตาร์อัปเดตไปนะคะ ว่าการเมืองยังต้องลุ้นว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะมีทางออกจะผ่าทางตันยังไง ระหว่างการมีขั้วรัฐบาลใหม่หรือว่าการยุบสภานะคะ แต่ว่าตลาดหุ้นพุ่งขึ้นมามากนะคะ ก็เลยอยากถามมุมมองพี่วีว่าตลาดเขามองเห็นสัญญาณอะไรคะ การเมืองไม่ชัดทำไมหุ้นบวกแรง
ครับ ผมว่าน่าจะชัดแล้วนะ อ่าเอางี้ก่อนคือจริงๆจริงๆตลาดหุ้นเนี่ยอยู่กับ เอาระยะสั้นนะครับในเชิงของ sentiment ในการลงทุนนะเราไม่ได้พูดถึงการลงทุนในปัจจัยพื้นฐานนะครับการเมืองเนี่ยมันเป็น sentiment ที่มีมาในประเทศไทยนานมากนะครับ ถ้าจะถามว่ามันมีมาตั้งแต่สมัยไหนที่เรามีความรู้สึกกับมันกับตลาดหุ้นเนี่ยก็คือนับตั้งแต่ตอนเรามีม็อบเสื้อเหลืองจำได้ไหมครับช่วงนั้นก็ประมาณสักปีสองพันแปดครับก็คือคุณทักษิณเนี่ยแกขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีตอนปี สองพัน ช่วงปี สองพัน จนถึงปี สองพันห้า สองพันหก ตอนนั้นมันก็นิ่งๆถูกไหมครับเพราะว่าตอนนั้นเศรษฐกิจดีฟื้นตัวหลังจากต้มยำกุ้ง อพอหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยเราก็เจอวิกฤตการเมืองมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่โดนปฏิวัติรัฐประหารนะครับมีการชุมนุมประท้วง เสื้อสีต่างๆนะครับมีตั้งแต่เหลือง แล้วก็มีแดงครับแล้วก็มีหลากสีนะครับ แล้วก็มีการ ยุบสภา มีการเลือกตั้งใหม่มีการเลือกตั้งไปแล้วแล้วก็โมฆะ นะครับ แล้วแล้วมันก็มี เยอะแยะมากมายผมผมนับไม่ถ้วนจริงๆเนาะนะครับ มีแก้รัฐธรรมนูญกันอีกเนี่ยเราผมว่าการเมืองไม่เคยไม่เคยนิ่งมาเลยดีกว่าคือถ้าจะนิ่งไปได้สักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะมีประเด็นให้เราต้องวิตกกังวลอีกถึงขนาดแบบ เราปฏิวัติรัฐประหารมาเนี่ยก็คิดว่าจะนิ่งใช่ไหมสุดท้ายมันก็จะมีม็อบม็อบ ชุมนุมประท้วงใช่ไหมครับที่เป็นม็อบของ กลุ่มของผู้ต่อต้านรัฐประหารออกมาเนี่ย ดังนั้นผมว่าจริงๆการเมืองกับ กับการลงทุนในประเทศไทยอ่ะนักลงทุนไทยหรือแม้กระทั่งนักลงทุนต่างประเทศที่ผมคุยอ่ะเขา เขาเข้าใจดีกว่านะเขาเข้าใจแต่เขาไม่ได้คำว่าเข้าใจกับคำว่าชอบไม่เหมือนกันนะนะครับเขาไม่ชอบหรอกประเทศที่ที่การเมืองไม่นิ่งนะครับแต่เขาเข้าใจว่าโอเค ธรรมชาติของการเมืองไทยมันมันเป็นแบบนี้แล้วมันเป็นมานานคือมันพิสูจน์มาแล้วคือถ้าเรานับย้อนกลับไปมาเนี่ยก็ยี่สิบปีแล้วนะที่เราเจอวังวน อยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ดังนั้นผมว่า ประเด็นเรื่องการเมืองเนี่ยมันจะออกหน้าไหน ก็ตามเนี่ยนักลงทุนแค่ต้องการความชัดเจนเขาเขาไม่ได้เขาไม่ได้ซีเรียสนะครับจริงๆว่า จะเป็นฝ่ายไหนที่จะขึ้นมาเป็น รัฐบาล eventually แม้กระทั่งว่าท่านเลือกตั้งใหม่คือต้องยุบสภาไปเลยแล้วไม่มีการมีการตั้งรัฐบาลเนี่ยสมมุติว่าเออยุบสภาได้นะครับแล้วก็เลือกตั้งใหม่ จะเป็นสีใหม่ ที่ขึ้นมาเป็นรัฐบาลเนี่ยผมว่าผมว่าจริงๆแล้วก็ไม่นักลงทุนเองก็ไม่ได้ให้น้ำหนักมากนะว่า การเมืองหรือว่านักการเมืองจะทำให้เศรษฐกิจไทยดีขึ้น มากน้อยแค่ไหนถ้าตราบใดที่มันยังคงเป็นแบบนี้อยู่ไม่ว่าใครๆขึ้นมามันก็เหมือนกับประเทศไทยเรามีรัฐบาลเอาไว้เป็นสมบัติผลัดกันชมผลัดกันดูอะเนาะย้ายกันไปคนละสองปีคนละปีนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ามันชัดเจนอย่างวันนี้ เรามาพูดถึงวันนี้แล้วนะ ความชัดเจนมันเกิดขึ้นจากอะไรหนึ่งคือ อ่ะ แน่นอนละเดี๋ยวอีกสี่เดือนนะครับเราจะยุบสภาเลือกตั้งใหม่ ซึ่งมีคนหลายคนบอกว่ามันอาจจะมากกว่าสี่เดือนอ่ะว่ากันไปแต่เงื่อนไขคือสี่เดือน จะมีการเลือกตั้งใหม่หรือ ถ้าคือตอนนี้แน่ๆแล้วอ่ะมันมีสองทางเลือกแล้วนะ สี่เดือนเลือกตั้งยุบสภา
ค่ะ
ซึ่งจากเดิมที่มันมีหลายทางเลือกตอนนี้เหลือสองทางเลือกละเพราะฉะนั้นแต่ว่าสุดท้ายไปจบที่ไหนอีกนะมันไปจบที่ยุบสภาและเลือกตั้งใหม่ แค่จะ อีกสองเดือนข้างหน้าเลือกเลือกตั้งใหม่เลยหรือจะอีกรออีกหกเดือนข้างหน้า เพื่อเลือกตั้งใหม่ นั้นพี่ว่าการเมืองมันมีความชัดเจน แล้วก็งบปีหกเก้ามันผ่านแล้ว นะครับ จริงๆเนี่ยถ้าไม่ยุบสภาแล้วเป็นรัฐบาล ที่คุณอนุทินจะขึ้นมาเป็นนายกเนี่ยถ้ามองในแง่ของประโยชน์นะครับแต่มันก็ไม่ได้ดีกว่ากันเท่าไหร่นะแต่ถ้ามองในแง่ประโยชน์จะดีกว่าเพราะเพราะอีกสี่เดือนจากนี้จะใช้งบได้เพราะเป็นรัฐบาลจริงๆ ถูกไหมครับจะใช้งบประมาณ ได้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลรักษาการ ของรัฐบาลรักษาการที่ถ้ายุบสภามีรัฐบาลรักษาการอีกสองเดือนเนี่ยจะใช้งบประมาณไม่ได้ใช้ได้แต่ผูกพันไม่ได้ โอเคไหมครับแต่ถ้าเป็นสี่เดือนเป็นรัฐบาลของคุณอนุทินอันนี้ใช้ได้และผูกพันได้ก็แค่ต่างนะครับว่าผูกพันได้กับไม่ได้แค่นั้นเองดังนั้น ผลกระทบต่อ เศรษฐกิจ นะครับในแง่ของการยุบสภาหรือว่าการที่จะมีรัฐบาลใหม่อีกสี่เดือนแล้วยุบสภา ไม่ได้มีผลมากนักละ แต่มันมีความชัดเจนละนะครับดังนั้นนักลงทุนก็เลยก็เลยให้น้ำหนักในเชิงบวกไง นะครับไม่ได้ให้น้ำหนักว่าใครบวกกับกันแล้วนะให้น้ำหนักว่าอ่ะ สี่ถึงหกเดือนจากเนี้ย มันจะมีทางออก แค่จะเลือกตั้งเร็วหรือช้าแค่นั้นเองนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยว พอเราทำตรงนี้เสร็จอ่าเหมือนจำได้ไหมตอนที่คุณเศรษฐาหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แล้วก็เป็นคุณอุ๊งอิ๊งเข้ามา ตอนนั้นแค่แค่ชัดเจนยังไม่รู้เลยนะครับว่าคุณแพทองธารจะทำประเทศให้ดีขึ้นได้หรือเปล่า นะครับซึ่งวันนี้พิสูจน์แล้วนะว่าเป็นยังไงไม่มีคำตอบตอบกันเอง แต่ว่า ในช่วงที่คุณอุ๊งอิ๊งแกมาเป็นรัฐบาล ใหม่ๆแค่เดือนแรกเดือนเดียวเดือนสองเดือนแรกเนี่ยซึ่งก็ยังพิสูจน์อะไรไม่ได้ว่าเป็นยังไงแต่หุ้นขึ้นตั้งสองร้อยจุดนะ ใช่ไหมก็แสดงว่าเฮ้ยขอให้ชัด นะครับ ผมก็ไม่เชื่อนะครับว่าวันนั้นเนี่ยคนจะเชื่อว่าการเปลี่ยนนายกจากคุณเศรษฐามาเป็นคุณแพทองธารจะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นนะมันไม่ได้เชื่อขนาดนั้นแต่แต่มองกันดีว่าเอ้ยมันมันมีความชัดเจนดังนั้นจากนี้ไปเนี่ยผมคิดว่าการขึ้นของตลาดหุ้นครับในเรื่องของการเมืองที่ชัดเจนขึ้นมันก็จะเป็นการขึ้นในระยะสั้นแต่ พอถึงระยะกลางก็จะกลับไปสะท้อนภาพว่า ตอนที่คุณอุ๊งอิ๊งขึ้นมาเนี่ยแล้วผ่านไปหกเดือนน่ะเศรษฐกิจดีขึ้นจริงไหม ถูกไหมครับ แล้วถ้าเราเลือกทางออกทางการเมืองในวันนี้เป็นยังไงเนี่ย และอีกหกเดือนข้างหน้ามาดูกันซิว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไง อันนี้จะเป็นภาพสะท้อนที่ดีกว่านะครับดังนั้นการขึ้นในวันนี้แล้วพอคุณอนุทินสมมติสมมติมันชัดเจนแล้วยุบสภาหรือคุณอนุทินเพิ่งเป็นนายก
ค่ะ
หุ้นจะขึ้นต่อ แต่ก็เชื่อว่าการขึ้นก็จะมี limit ละนะครับการขึ้นจะมี limit ละเช่น ถ้าเราบอกว่าดัชนีหุ้นไทยขึ้นไปที่ หนึ่งพันสองร้อย คือผมเชื่อว่ารอบนี้ไม่มีใครกล้าบ้าบิ่นเหมือนรอบที่แล้วที่บวกทีเดียวสองร้อยจุดนะครับ รอบนี้ผมว่าเต็มที่ก็ได้ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อย จุด แค่ตรงนี้ครับ เพราะว่าในระดับนี้ พี อี ของตลาดหุ้นไทยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ เท่านะครับผมผมผมมองว่าถ้าเป็นนักลงทุนที่เป็น smart มันผมไม่อยากไม่อยากเรียก smart money เพราะถ้าเราเรียก smart money อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น dumb money เนาะ <laughs> ผมเรียกว่าเป็นนักลงทุนสถาบันดีกว่านะครับ
ค่ะ
นักลงทุนที่ผู้มีเงินอยู่ในอยู่ในการบริหารเยอะนะครับเขาเขาจะมีเหตุและมีผลในการที่จะซื้อหุ้น แล้วเขาก็ใช้ปัจจัยพื้นฐาน ดังนั้นถ้าเขาบอกว่า หนึ่งพันสามร้อย จุดแล้วบอก พี อี สิบสี่ เท่ากว่าๆเนี่ยผมคิดว่าเขาจะไล่ต่อคงยากละคือจะซื้อเพื่อให้ราคาขึ้นเขาคงไม่มีใครคาดหวังเหมือนว่าจะพันสามจะวิ่งไปพันสี่อย่างเงี้ยผมผมผมไม่คิดว่าตลาดหุ้นไทยจะวิ่งขึ้นไปได้ถึงขนาดนั้น ดังนั้นจะมีและเหตุและผลมากขึ้นเขาก็จะเลิกซื้อละนะครับและดีไม่ดีเขาก็อาจจะไม่ขายกำไรนะครับนั้นเอาแค่ประเด็นการเมืองก่อนนะกีตาร์ว่ามันคงขึ้นได้อีกจนถึงประมาณสักหนึ่งสองหกศูนย์ถึงหนึ่งสองแปดศูนย์นะครับไม่น่าไปถึง
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย timing ก็คือการ take profit ครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงนโยบายการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมืองเป็นเพียง sentiment ระยะสั้นที่มีความชัดเจนมากขึ้น แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องมาวัดกันที่ว่าเศรษฐกิจโดยภาพรวมในระยะกลางก็คือหกเดือนสิบสองเดือนจากนี้เนี่ยเป็นยังไงซึ่งตัวนั้นจะเป็นตัวตัดสินอนาคตของตลาดหุ้นไทยมากกว่า
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ